สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่อิ่มอุ่นพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำพลังงานดีๆกันในหัวข้อ วันนี้คุณจะโชคดีเรื่องอะไรค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะวันนี้จะมีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้น สิ่งที่เรียกว่าโชคดีของเราเป็นอะไรบ้าง แล้วเกิดขึ้นที่ไหนมียังไงเป็นแบบไหนเป็นแล้วมันจะต่อยอดไปทำอะไรเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าความโชคดีของเราในวันนี้มีเรื่องอะไรบ้าง ขอให้ทุกคนตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ จากนั้นนะคะ เรามารับพลังงานดีๆกันเลยดีกว่า เริ่มต้นใบแรกของเรากันเลยดีกว่านะคะ คุณเป็นคนโชคดีในด้านไหนคะ นี่6ดาบค่ะ เขาบอกว่าเป็นคนกินอิ่มนอนหลับอยู่สบายนะ เวลาที่เจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่คุณมักจะปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันคลี่คลายด้วยตัวของมันเอง บางครั้งเนี่ยคุณจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า วันนี้มีเรื่อง คืนนี้มีเรื่อง คืนนี้มีปัญหา ตอนนี้มีเรื่องทุกข์อกทุกข์ใจ มีเรื่องไม่สบายใจ พักก่อน เดี๋ยวทิ้งมันไว้ก่อน อย่าเพิ่งอะไรทั้งสิ้น ขอไปนั่งกินน้ำให้สบายใจ ขอไปกินส้มตำสักจานให้อร่อย ขอไปทำนู่นทำนี่ให้คุณรู้สึกแบบผ่อนคลายและสบายใจก่อน จากนั้นนะคะ มันเหมือนเป็นโชคที่มาเข้าข้างนะ เรื่องดีคือสถานการณ์อะไรบางอย่างที่เมื่อกี้มันมาตอนร้อนๆน่ะ มันอาจจะสงบลงแล้วก็เย็นลงแล้วก็สบายขึ้น ทำให้คุณสามารถที่จะแก้ไขหรือว่าจัดการหรือว่าสามารถที่จะไป ทำให้สถานการณ์ต่างๆดีขึ้น เผลอๆบางเรื่องอาจจะไม่ต้องจัดการอะไรเลยก็ได้ค่ะ อยู่นิ่งๆและอยู่สวยๆอยู่หล่อๆแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็จัดการตัวมันเองหรือว่าทุกอย่างมันจะแบบว่าไหลตามน้ำไปเองแล้วกลายเป็นว่าท้ายที่สุดสุดท้ายเราแค่รอเวลาให้ทุกอย่างสถานการณ์หรือว่าให้เวลามันเป็นตัวคลี่คลายและจัดการ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะต้องบอกความโชคดีของเราในบางเรื่องนะเราอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวมีคนอื่นมาจัดการให้กับเราอย่างแน่นอนค่ะ พลังงานใบถัดมานะคะ5ดาบบอกว่าเราเป็นคนที่ไม่เจ้าคิดเจ้าแค้นค่ะ เราเป็นคนที่ไม่ชอบเอาชนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครจะมาอะไรกับเราก็แล้วแต่เขาไม่ได้รับพลังงานตรงนั้นคืนกลับไปกับเรา ไม่ว่าวันนี้ใครจะมากดดันใครจะมาคาดคั้นหรือใครจะมาอะไรกับเรา เราเป็นคนไม่เจ้าคิดเจ้าแค้นเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกเรื่องเราจะบอกว่าช่างมันเถอะ ทุกเรื่องเราจะบอกว่าเอาฝากไว้กับกิโลละกันเนาะช่างมันอีกครั้งนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญนะคะ พลังงานเขาขึ้นมาบอกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ เหมือนกับในวันนี้ความโชคดีของเราอย่างนึงคือบางทีเราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย บางครั้งนะในวันนี้มันจะมีอะไรมาตัดรอนหรือบางทีมาข้ามหน้าข้ามตาหรือบางทีอะไรก็แล้วแต่ที่เราตั้งใจไว้ในวันนี้ถ้ามันไม่ใช่ของของเรา มันจะเหมือนกับว่าผ่านเราไปเลย แล้วก็ทำให้เราอะ ได้รู้อีกครั้งหนึ่งว่าอ๋ออันที่เราเลือกอันที่เราอยากไปอันที่เราคิดอันที่เราตัดสินใจนะสรุปมันไม่ใช่ของเราแล้วมันไม่ดียังไงแล้วมันมีเหตุและมีผลยังไงเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะรู้สึกว่าเออดีละไม่ไปเออดีแล้วละไม่เจอเออดีแล้วละไม่ได้ไปรับตรงนั้นเออดีละไม่ได้ซื้ออันนี้มาลักษณะแบบนี้มันเป็นความโชคดีที่อาจจะต้องบอกว่าไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องแบกรับไม่ต้องกดดันและที่สำคัญไม่ถูกเปรียบเทียบรวมถึงเป็นความโชคดีในลักษณะมุมมองที่เรียกว่าเออช่างมันเถอะเราไม่ถือโทษโกรธใครเราไม่อะไรกับใครทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นชีวิตของเราในวันนี้มันก็เลยค่อนข้างสบายนิดนึงค่ะเพราะนั้นวันนี้ต้องบอกเลยว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่ารับเข้ามาแล้วจะกดดันตัวเองรับเข้ามาแล้วจะรู้สึกว่าเหนื่อยรับเข้ามาแล้วรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นเรื่องร้อนๆใจวันนี้ต้องช่างมันเถอะนะคะพลังงานใบถัดมาเขาบอกว่าอัศวินถือถ้วยเมื่อเราทิ้ง สิ่งอะไรที่เรียกว่าร้อนร้อนอกร้อนร้อนใจไปแล้วในวันนี้จะมีเรื่องดีๆเข้ามามีข่าวดีๆเข้ามาวันนี้อาจจะ มีพลังงานที่เรียกว่าเหมือนกับตั้งใจอยากจะทำอันนี้เราไม่ได้ทำในสิ่งที่เราตั้งใจแต่สุดท้ายเราอาจจะมีเรื่องดีเรื่องอื่นเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าเป็นความสุขเป็นความสบายกายเป็นความสบายใจเขาบอกว่าสิ่งดีๆและโชคดีๆของเราที่จะมาวันนี้มันจะมาหาเราถึงที่เองนะมาหาเราถึงบ้านเองวันนี้เราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราปฏิเสธนัดที่จะไปกินข้าวกับคนคนนี้เราอยากจะอยู่บ้านเก็บบ้านทำความสะอาดเก็บห้องอ่านหนังสือ ไปทำอะไรของเราที่เรามีความสบายกายสบายใจในขณะเดียวกันเราอาจจะไม่ได้ทำในสิ่งที่เราต้องการก็ได้ค่ะแต่จู่ๆอาจจะมีใครสักคนโทรศัพท์มาแล้วบอกว่าจะชวนไปนู่นจะชวนไปนี่หรืออยากจะมาพาเลี้ยงข้าวอยากจะมาขอบคุณหรืออยากจะมารับคุณที่บ้านไปอำนวยความสะดวกในสิ่งที่คุณอยากไปหรือคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงเวลาที่ได้ทำพอดีเขาบอกวันนี้โชคดีๆมันจะมาหาเราถึงที่เองเพราะฉะนั้นให้อยู่สวยๆอยู่สบายกายอยู่สบายใจค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปถึงเป้าหมายในสิ่งที่เราต้องการหรือความสำเร็จหรือว่าได้ไปในสิ่งที่เราเรียกว่าไม่น่าเชื่อเอ้ยมาได้ยังไงเนี่ยและได้รับสิ่งดีๆเข้ามาเขาบอกว่ามันจะเป็นโชคที่แบบมาเจาะจงถึงตัวเราเองเลยค่ะพลังงานใบถัดมาอันนี้ต้องบอกว่าวันนี้นะคะสำหรับคนที่ฟังคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีโชคดีๆจากพลังครูบาอาจารย์พลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออาจจะเป็นลักษณะของการมีโชคในลักษณะที่เรียกว่าไม่ได้ตั้งใจจริงๆอยู่ๆวันนี้อาจจะเหมือนกับว่าเข้าไปทำบุญที่แล้วได้เจอพระเกจิได้เจอครูบาอาจารย์ได้เจอกับผู้มีความรู้ได้รับพรดีๆได้รับพลังงานดีๆทำให้เราเกิดกำลังใจเกิดแรงฮึกเหิมหรืออย่างที่บอกวันนี้อาจจะไม่คิดจะไปไหนอยากจะอยู่บ้านอยากจะพักผ่อนอยู่ๆเพื่อนอาจจะโทรศัพท์มาบอกว่าเดี๋ยวจะขับรถมารับนะจะพาไปไหว้พระพิฆเนศลักษณะแบบนี้จะพาไปทำบุญที่นี่ผลปรากฏพอไปแล้วอ่ะกลายเป็นว่าเขามีงานบุญสำคัญมีเทศกาลสำคัญหรือมีสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตรงนั้นก็ได้เป็นว่าได้ไปอนุโมทนาไปร่วมรับอานิสงส์ที่ดีกับเขาทำให้เรามีพลังงานที่ดีขึ้นมาอีกค่ะแล้วใบสุดท้าย7ดาบไอ้น้องฝากบอกเลยค่ะสำหรับใครที่กำลังรู้สึกน้อยอกน้อยใจในช่วงนี้รู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตไม่เข้าที่ไม่เข้าทางในช่วงนี้รู้สึกเหมือนช่วงนี้มีเจออะไรที่เรารู้สึกว่ามันปัดมันเป๋ไปหมดเลยทำอะไรก็รู้สึกว่ามันไม่สมบูรณ์แบบอย่างที่ใจเราคิดเขาบอกเลยค่ะว่าวันนี้ไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะหายไปแล้วก็เราจะใช้ชีวิตได้แบบสมบูรณ์มากขึ้นหรือว่าวันนี้มันจะมีอะไรบางอย่างมาส่งสัญญาณบอกให้เรารู้ว่าสิ่งร้ายๆมันกำลังจะผ่านไปเรื่องดีๆกำลังจะเข้ามาชีวิตกำลังจะมีการเริ่มต้นหรือจะมีการเข้าที่เข้าทางหรือว่าวันนี้จะมีปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถก้าวเดินต่อไปได้อย่างสบายใจและมีความสุขโชคดีที่ปิดท้ายของคุณในวันนี้อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องสุขภาพที่คุณมีปัญหายาวนานวันนี้มันอาจจะเหมือนกับว่าดีขึ้น ใช้กินยาไปหาหมอหรืออะไรก็แต่ได้รับการตอบสนองได้รับการตอบรับที่ดีหรือรวมถึงในวันนี้อาจจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิตของคุณที่ทำให้สิ่งที่คุณกังวลสิ่งที่คุณรู้สึกเครียดสิ่งที่คุณรู้สึกว่าจะไปต่อยังไงมันมีหนทางที่ชัดเจนและดีขึ้นทำให้คุณมีพลังในการที่จะก้าวย่างแล้วก็ ประสบความสำเร็จต่อไปในก้าวต่อไปที่คุณจะเดินเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าโชคดีในวันนี้ของคุณหรือเรื่องดีๆในวันนี้ของคุณนะคะมาหลากหลายช่องทางมากแต่จะบอกเลยค่ะว่าวันนี้สิ่งร้ายๆมันจะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็ลดพลังงานลงแล้วก็กลายเป็นว่าต้อนรับในสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาถึงคุณถ้าชอบคลิปนี้นะคะและรับพลังงานดีและอยากได้รับความโชคดีที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราขอให้ทุกคนพิมพ์ 999 ค่ะและแฮชแท็กว่าอิ่มอุ่นพยากรณ์นะคะรอรับคำทำนายที่ดีแบบนี้ได้ทุกวันในเวลา 7:30 นนะคะแล้วเราจะมาอยู่เป็นเพื่อนกันอย่างนี้ในทุกๆวันตลอดไปส่งพลังงานบวกส่งพลังงานดีและขอให้วันนี้เป็นวันโชคดีของทุกๆคนค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ